สวัสดีค่ะ มาพบกับคนแชร์ข่าวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกร ซึ่งหลายๆท่านนะคะ ก็รอข่าวนี้ รอผลสรุปมานานกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นเดือนๆเลย และมีแหล่งข่าวบอกว่าชงเยียวยาเกษตรกรจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทุกท่านคิดเห็นว่าอย่างไรคะ สำหรับคนแชร์ข่าวนะคะ แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้เราก็รอจนคางเหลืองกันเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงระหว่างที่เรารอผลสรุปหลังการเข้าประชุมครม.นะคะ เราก็จะมาฟังข่าวนี้กันว่าได้มีการเขียนว่าอย่างไรกันบ้าง ชงเยียวยาเกษตรกรจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็น สามหมื่นห้าพัน บาท สสนครพนม ชี้เกษตรกรควรได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเป็น สามหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกิดว่าได้เพิ่มจริงๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวสารดีมากสำหรับเกษตรกรกันเลยนะคะจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีผู้ได้รับผลกระทบมากมาย ซึ่งมาตรการที่ทางรัฐบาลออกมาช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ซึ่งผู้ที่เป็นเกษตรกรจะไม่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือ ดังนั้นทางกระทรวงการคลังจึงอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร แก้ปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า และภัยแล้งรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แบบจ่ายครั้งเดียวนะคะ จำนวน เก้า ล้านครัวเรือน โดยจะยึดโยงข้อมูลที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้นะคะ และตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรนั่นก็คือธกสนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าหกสาม ทางด้านสสนครพนมได้กล่าวว่า เมื่อตรวจสอบข้อมูลจากข่าวพบว่ามีเกษตรกรได้รับผลกระทบจำนวนมากจากสถานการณ์นี้นะคะ ตนมีข้อเสนอแนะต่อการแก้ไขปัญหาดังนี้ ให้อำเภอและเขตออกประกาศและสำรวจปัญหาคนตกงานเฉียบพลันจากสถานการณ์นี้ แล้วช่วยทันทีไม่มีหลักเกณฑ์ยุ่ง คนตกงานและครอบครัวทุกคนจะได้รับคูปองอาหารไว้บริโภคสามมื้อทุกวัน มีกระทรวงแรงงานกับกระทรวงการพัฒนาสังคมมาร่วมสำรวจเรื่องการมีงานทำและที่อยู่อาศัย คนไทยทุกคนทั้งที่ตกงานหรือไม่ตกงาน มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ให้ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนรวมเป็น สาม เดือน สามารถนำบัตรประชาชนไปขึ้นเงินได้ทุกธนาคารทันที แล้วธนาคารรวบรวมตั้งเบิกจากกระทรวงการคลังมาชดใช้ ยกเว้นข้าราชการ พนักงานท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ ส่วนคนมีฐานะนะคะจะสละสิทธิ์ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือหรือไม่ก็ได้และรัฐบาลควรให้ความสำคัญกับ เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นธุรกิจของคนชั้นกลางนะคะ และมีจำนวนมหาศาลที่เข้าไม่ถึงทุนให้มากกว่านี้ ควรนำงบประมาณส่วนใหญ่มาช่วยเหลือธุรกิจขนาดกลาง ขนาดย่อม ไม่ให้ล้มละลาย ส่วนเกษตรกรควรได้รับการช่วยเหลือครัวเรือนละ สามหมื่นห้าพัน บาทสำหรับมาตรการที่ออกมาช่วยเหลือชาวเกษตรกรนั้นนะคะ ทางด้านสสนครพนม เห็นว่าควรช่วยเหลือครัวเรือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท แล้วทุกท่านคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างคะ ช่วยเสนอแนะมาแล้วก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้คนแชร์ข่าวได้รับฟังด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เราก็จะมารอลุ้นกันว่าหลังจากเข้าประชุมครม.เราจะได้ผลสรุปกันว่าอย่างไรนะคะหลังจากนั้นคนแชร์ข่าวก็จะรีบนำข่าวสารนี้มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสำหรับวันนี้คนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ